สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็น Warm Up EP 3 นะครับ ก็เป็นก่อนที่ไม้จะมาเนาะในคลิปนี้ก็เป็น Nanoflare 700 Pro นะครับ ที่เท่าที่รู้มานะ น่าจะมาประมาณกลางเดือนหน้า ประมาณวันที่ 13 15 18 อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นตาม Global Launch นะ ก็ไม่รู้ว่าของไทยจะพร้อม Global Launch หรือยัง แต่น่าจะพร้อมแล้วแหละ เท่าที่เห็นมานะครับ ก็อีกประมาณ 2 อาทิตย์ก็คงได้ตีกันแล้ว แต่เดี๋ยวคลิปเนี้ยเราไปดูก่อนว่ามันมีอะไรใหม่ๆ เพิ่มมาบ้างนะครับ จากตัว 700 ตัวเดิมที่มันดีอยู่แล้ว ตัวเนี้ยจะเพิ่มในส่วนของตรงไหนมาบ้าง มันจะดีขึ้นไหม หรือว่าจะใช้งานยากขึ้นก็ต้องลองดูนะครับ ในตัวสเปคอันดับแรกก่อนเลยนะครับ ตัวก้านเนี่ย ตัวก้าน medium เหมือนเดิม ผมคิดว่าก็คงเป็นก้าน medium เหมือนเดิม เพราะว่าตัว 800 กับตัว 1000Z อะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้เปลี่ยนก้านมาครับ ดูตัว 800 เป็นหลักก็คือ 800 เป็น 800 Pro ตัวก้านก็ประมาณเดิมนะ ยังอยู่ในความแข็งใกล้ๆเดิมครับ ตัวเนี้ยก็น่าจะเป็น medium เหมือนเดิมนะ แต่ตัวเนี้ยถ้าดูจากรูปนะครับ ถ้าเทียบกับ 700 ตัวเก่าเนี่ย ผมคิดว่าก้านอาจจะเล็กลงหน่อยนึง หรือไม่ก็ไปเสริมตรงส่วน T joint ให้มันกว้างขึ้นนะครับ แต่ถ้าดูจากเฟรมแล้วเฟรมมันยังขนาดใกล้ๆเดิมไง ถ้ามันไปเสริมแค่ตรงส่วน T joint จริงๆเนี่ย ตัวเฟรมมันต้องใหญ่ขึ้นถูกป่ะ แต่เนี่ยเฟรมมันเท่าๆเดิม ผมคิดว่าก้านอาจจะมีเล็กลงนิดหน่อยครับ เพราะว่าไอ้ส่วนแถวๆ T joint เนี่ยมันเป็น slope มากขึ้นครับ ตรงเนี้ยช่วยในเรื่องของอะไร อันดับแรกคือช่วยในเรื่องของความคงตัว แล้วก็ในเรื่องของแรงส่งการงอก้านลงด้วยครับ เพราะงั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็บวกในเรื่องของลูกที่ส่งที่ช่วยในเรื่องของพลัง เรื่องของการตีไกลๆอะไรเงี้ยได้มากขึ้น ถ้าเป็นแบรนด์อื่นแต่ก่อนอย่างเช่นพวก Dunlop หรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะเรียกว่า taper shaft นะครับ ก็เป็นก้านที่ลดความหนาลงมาเรื่อยๆนะก็จะช่วยเรื่องแรงสปริง ความคงตัวอะไรต่างๆ หน้าไม้ดีขึ้นไปอีก ตรงนี้ก็ช่วยนะค่อนข้างช่วยนะตรง T-joint เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาเนี่ยเป็นส่วนที่เปลี่ยนไปมากเลยนะในทางที่ดีขึ้นนะครับดีขึ้นมากๆด้วยในความเห็นส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนั้นนะก็คือในส่วนของวัสดุของตัวเฟรมครับของตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็น High Graphite แล้วก็เป็น Super HMG แล้วก็เป็น Torayca M40X ที่เป็น standard ของ Nanoflare นะไอตัวโครงหลักที่เป็น High Graphite แล้วก็ Torayca M40X เนี่ยก็ยังอยู่นะครับแต่เท่าที่เห็นเนี่ยเขาน่าจะเปลี่ยนตัว Super HMG เป็น EX Hyper MG นะครับตัวนี้ก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ความยืดหยุ่นเนี่ยก็มากขึ้นในเชิงของความแข็งแรงนะแต่ในเรื่องของความนุ่มหรือว่าความสปริงอะไรเงี้ยจะน้อยลงกว่าตัว Super HMG หน่อยหนึ่งครับแล้วก็ส่วนที่ช่วยเพิ่มในความแข็งแรง แล้วก็ในเรื่องของ power เรื่องของ impact อะไรต่างๆ ขึ้นมาอีก แล้วก็อาจจะมีติดกระด้างมาหน่อยหนึ่งก็คือตัว Nanomatic DR นะครับซึ่งอันเนี้ยปกติจะอยู่ในพวก Duora นะมันเป็นเหมือนที่วัสดุที่ทำให้เบา แล้วก็ยังมีในเรื่องของการ Impact ที่ดี เรื่องของความแข็งแรงที่ดีอยู่ด้วยนะครับสำหรับตัว Nanomatic DR นะซึ่งถ้าใครจำเฟรมได้เนี่ยส่วนประกอบของเฟรมอ่ะจะเหมือน1000Z เลย เพราะงั้นอ่ะไม้เนี่ยจะ feel ตีเป็นคล้ายๆ1000Z แต่ก็จะสบายขึ้นนะครับเพราะว่าตัวหน้าไม้มันยังเป็นหน้าไม้ปกติอยู่นะไม่ได้เป็น compact frame แล้วก็ feel หน้าไม้1000Z เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างดีนะแล้วก็เหมือนตอนที่รีวิวไปใน1000Z เลยนะครับว่าผมคิดว่าตัวหน้าไม้ของ1000Z เนี่ยน่าจะเป็นตัวหน้าไม้ที่ทนที่สุดใน Nanoflare แล้วแต่ความทนอ่ะมันก็จะน้อยลงเพราะว่ามันอาจจะบีบแคบมากขึ้นเป็น compact frame มากขึ้นอย่างนั้นครับแต่เนี้ยเป็นเฟรมธรรมดาก็ถ้าพูดง่ายๆผมคิดว่าเป็น Nanoflare 700 ที่ทนขึ้น แล้วก็จะมี Impact ของหน้าไม้เนี่ยมากขึ้น การส่งแรงหรือว่าความยืดหยุ่นในการผลักไปลูกไกลๆอะไรเงี้ยลูก power จะดีขึ้นอีกนะครับเพราะว่าตัว 1000Z เนี่ยมันไม่ได้ตียากจากหน้าไม้นะมันตียากจากตัวก้านแล้วก็ตัว balance ที่มันไม่ได้เยอะมากด้วยนะครับแต่พอมาเป็นไม้ที่อันนี้ balance ก็ไม่ได้เยอะนะ balance ก็พอๆกับพวก 800 หรือว่าตัวเดิมเลยไหมผมว่า balance จะน้อยลงกว่าตัวเดิมครับตัวเดิมเนี่ยมันเกือบ300นะ295 298ถูกปะตัวนี้มันประมาณ290ถึงประมาณ294เท่าที่ผมเห็นเองก็อาจจะไวขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่าในเรื่องของการทิ้งน้ำหนักสำหรับก้าน700เนี่ยมันไม่ได้น่าเป็นห่วงโดยรวมอ่ะผมคิดว่าน่าจะเข้าถึงคนทั่วไปได้มากขึ้นไปอีกนะครับจากตัวเดิมเนี่ยที่มันก็เข้าถึงอยู่แล้วนะแต่ผมว่าบางทีอ่ะคนที่อาจจะตี700ยากอาจจะรู้สึกว่าไม้อ่ะมันมีน้ำหนักหัวนิดหน่อยหรือว่าตอนตีไปมันจะดึงหัวนิดหน่อยผมว่าไม้เนี่ยจะดึงน้อยลงแล้วก็ในเรื่องของความเร็วเนี่ยก็จะเร็วมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเทียบกันระหว่าง800 Pro ที่เป็น 4U แล้วก็700 ที่เป็น 4U นะผมคิดว่าตัว800 Pro ยังไวกว่าครับแล้วก็พอมาเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะไม่ได้ไวกว่า800 Pro หรอกเพราะว่าตัวก้านมันยังไม่ค่อยคงตัวเท่าไหร่เนาะแต่ในเรื่องของการตีอะไรต่างๆคิดว่าน่าจะง่ายกว่า800 Pro อีกครับนั่นแหละผมว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญมากๆก็คือในส่วนของเฟรมที่อัปเดตให้ทนขึ้นก็แรง Impact แรงปะทะต่างๆมากขึ้นคล้ายๆ 1000Z ครับเท่านั้นยังไม่พอตัวก้านก็เป็นส่วนสำคัญอีกกันตัวก้านก็อัปเกรดมาครับปกติเนี่ยตัวก้านของ700คือเข้าใจง่ายมากเลยคือเป็น high modulus graphite เฉยๆนะมันก็ช่วยเรื่องการงออะไรต่างๆได้ง่ายอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้มีส่วนประกอบอื่นมาช่วยเยอะนะครับทีเนี้ยมันเปลี่ยนจาก high modulus graphite เฉยๆเนี่ยเสริมด้วย Super HMG เข้าไปอันดับแรกคือแข็งแรงขึ้นครับแล้วก็สปริงตัวดีขึ้นอันนี้คือ2อย่างหลักๆนะแล้วก็ที่เสริมเข้าไปอีกคือ Ultra PEF นะครับหรือ Ultra Polyethylene Fiber นะซึ่งเราจะเห็นทั่วไปก็คือในพวก Arc Saber ครับเพราะงั้นเนี่ยไม้เนี่ยแทบจะเป็นไม้ feel ก้าน Arc Saber เลยซึ่งก้าน Arc Saber เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันค่อนข้างคงตัวแล้วก็ feel อ่ะค่อนข้างดีลดการสั่นสะเทือนอะไรต่างๆค่อนข้างดีครับถ้าพูดง่ายๆเนี่ยไม้เนี่ยจะคล้ายๆเอาก้าน7 Pro มาใส่แล้วก็มีความยืดหยุ่นที่มากขึ้นนะครับอาจจะรู้สึกว่าแข็งขึ้นหน่อยนึงประมาณนั้นซึ่งก้านเนี่ยก็จะคล้ายๆ 1000Z 1000Z จะไม่มีตัว Super HMG นะซึ่งถ้าวัดกันในเรื่องของสปริงอย่างเดียวที่ความแข็งเท่ากันเนี่ยตัวเนี้ยสปริงดีกว่า 1000Z ครับแล้วก็ตัวเนี้ยก้านมันไม่ได้แข็งอีกผมว่าน่าจะงอได้ง่ายเพราะว่าจากตัวที่มันช่วยเสริมมาผมว่าไม่ส่งผลต่อการงอง่ายมากครับสำหรับตัว Super HMG นะผมคิดว่าจะดีในเรื่องการจังหวะที่มันสปริงกลับมาเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็ตัว Ultra PF ที่ช่วยเสริมในเรื่องการสั่นอะไรต่างๆขึ้นมาด้วยก็คือจะ transfer แรงได้ดีขึ้นก็จะออกแรงได้ดีขึ้นอีกรวมกับตัวที่เป็นตัวเฟรมที่เป็น Impact ดีขึ้นอีกด้วยครับผมว่าไม้เนี่ยถ้าดูจากองค์ประกอบโดยรวมนะวัสดุคร่าวๆจากตัวเฟรมแล้วก็ตัวก้านผมว่าในเรื่องของ Energy Transfer หรือว่าการส่งแรงจากคนไปที่หน้าไม้อย่างดีขึ้นมากแล้วก็ตอนที่ปะทะลูกอะไรต่างๆก็ดีขึ้นมากด้วยนะครับผมว่ามันแทบจะเป็น top tier ของแต่ละการผสมวัสดุของแต่ละรุ่นเอามาใส่ในไม้นี่เลยนะสำหรับเฟรมก็เป็นคล้ายๆพวก 1000Z นะครับส่วนก้านเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ11 Pro แหละแต่ความแข็งมันจะไปคล้ายๆ7 Pro มากกว่าผมคิดว่าไม้นี้ก็น่าจะเป็นไม้ฮิตมากๆแล้วก็ทำได้ดีมากๆอีกไม้หนึ่งนะครับในเรื่องของ performance นะส่วน T-Joint ก็เป็น New Win T-Joint ปกติครับก็โอเคถือว่าดีที่สุดนะตอนนี้แหละแล้วก็ น้ำหนักเป็น 4U กับ 5U นะมี G6 ทั้งคู่นะถือว่าเยี่ยมแต่ยังเคลมขึ้น N ได้สูงสุด 28 ปอนด์อยู่สำหรับ 4U ผมคิดว่าน่าจะขึ้นได้เยอะกว่านั้นแล้วนะตอนนี้คิดว่าหน้าไม้จะนิ่งขึ้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยโดยรวมไม้เนี่ยคิดว่า 1 น่าจะเบาลงหัวน่าจะเบาลงกว่า 700 ตัวเก่านะแต่ในเรื่องของลูกดาดหรือว่าเรื่องของ Energy Transfer อะไรต่างๆผมคิดว่าจะดีขึ้นกว่าตัวเก่าคือถ้าพูดง่ายๆเนี่ยคือเบาลงแต่แรงเท่าๆกับตัวเก่าหรือว่ามากขึ้นนะครับให้ผมเดานะน่าจะประมาณนี้เลยแล้วก็ในเรื่องของความแข็งแรงของเฟรมก็น่าจะดีขึ้นมากๆด้วยการสปริงอะไรต่างๆก็จะมากขึ้นมันจะเป็นคล้ายๆไม้ที่เป็น character ของ 800 Pro ที่เป็น character ของไม้ speed จริงๆครับในเรื่องของลูกดาดอะไรต่างๆก็คงดีขึ้นแต่ผมคิดว่าก็จังหวะคงไม่ได้ไวเท่า 800 Pro นะจังหวะในการแบบพุ่งออกจากหน้าไม้หรือว่าความเร็วที่พุ่งออกไปผมว่า 800 Pro ยังค่อนข้างดีกว่าแล้วก็ในเรื่องของ power ลูกไกลๆผมว่า 700 จะดีกว่า 800 Pro นะครับในมือที่ไม่ได้มือหนักมากนะหรือว่ามือหนักมากผมว่าก็อาจจะดีกว่าแต่ความง่ายเนี่ยผมว่า 700 ง่ายกว่าอยู่แล้วในมุมมองผมผมคิดว่ามันทำให้ตัว 700 ตัวเก่าเนี่ยมันใช้งานง่ายขึ้นอีกแล้วก็พลังเยอะขึ้นมันถือว่าเป็น combination ที่ perfect เลยนะคือทำให้ไม้ง่ายขึ้นแต่ใช้งานดีขึ้นอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคครับก็ต้องรอดูนะว่าออกมาไม้จริงจะเป็นยังไงนะแต่ผมคิดว่าไปในทางที่บวกยังไงก็ไปในทางที่บวกแน่ๆสำหรับตัวใหม่ครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของพวกการ flex ด้วย EB Boost Cap นะก็เป็นส่วนเล็กๆที่ช่วยในเรื่องของการลดการสั่นอีกแล้วก็ช่วยในเรื่องของการงอก้านอะไรได้เยอะขึ้นอีกครับส่วนอันอื่นก็ยังอยู่ปกติอย่างเช่นพวก Solid Fill Core อะไรเงี้ยก็ลดการสั่นด้วยก็เพิ่มขึ้นผมว่ามันแก้ได้ตรงจุดนะสำหรับไม้นี้นะมันใส่ส่วนประกอบต่างๆมาเพื่อลดการสั่นได้เยอะแล้วก็ตัวหลักที่เขาใส่เข้าไปก็คือ Servo Filter นะครับที่ใส่เข้าไปในเฟรมอีกนะซึ่งเราก็จะเห็นเลยว่าในเฟรมสำหรับไม้เนี่ยคือเต็มมากในส่วนเทคโนโลยีเรื่องการลดการสั่นการเพิ่มความไวความนิ่งของหน้าไม้แล้วก็ในเรื่องของ Impact อะไรต่างๆครบนะครับผมเรียกว่าน่าจะเป็นครบสูตรของการเพิ่มพลังจากหน้าไม้เลยเต็มที่เวลาไม้ปะทะลูกหรือว่าก่อนปะทะลูกเนี่ยตัวเนี้ยเพิ่มหมด 1 คือในเรื่องของความยืดหยุ่นนะครับความยืดหยุ่นของไม้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นในส่วนของเฟรมนะแล้วก็ในส่วนของตอนปะทะ Impact ความแข็งแรงตีแล้วปะทะลูกแล้วไม่ได้สั่นแล้วก็พร้อมที่จะผลักลูกออกไปเนี่ยมันก็เพิ่มตรงส่วนนี้ด้วยซึ่งตัวเก่าที่มีปัญหาคือตัว 700นะครับมันก็จะสั่นหน่อยๆนะมันก็เลยทำให้ Energy Transfer เนี่ยมันหายไปบ้างแต่โดยรวมเนี่ยมันยังทิ้งน้ำหนักได้ดีอยู่มันก็เลยเอาชนะในส่วนของการสั่นมาค่อนข้างประมาณนะครับแต่ตัวเนี้ยผมว่าค่อนข้างเอาชนะหมดจดโดยที่ตัวไม้ไวขึ้นใช้ง่ายขึ้นด้วยไอตัวของ Servo Filter ที่เขาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นฟิล์มเรซินนะแล้วเขาก็จะเอาไปแทรกในตามส่วนของคาร์บอนต่างๆครับชั้นคาร์บอนแต่ละชั้นเนี่ยตอนพับหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะเอาไปแทรกนะมันก็ช่วยในเรื่องของการยืดหยุ่นแล้วก็ลดการสั่นนะครับที่เขาเคลมมานะคือว่าลดการสั่นดีกว่ากราไฟต์ปกติที่ไม่ได้แทรก servo filter เข้าไปเนี่ย6เท่าเลยนะครับซึ่งก็ลดได้มากนะพอลดได้มากผมว่า 1 ถ้ามันไม่สั่นอันดับแรกอะตัวเฟรมอะสัมผัสลูกไม่สั่น Impact ก็จะใช้งานได้เต็มที่ครับ Energy Transfer ก็จะดี แต่ที่ผมคิดว่ามันมีส่วนเยอะกว่านั้นจริงๆเนี่ยคือตัวก้านนะคือ Ultra PF แล้วก็ด้วยตัวก้านที่เป็น Super HMG เพิ่มขึ้นมาครับส่วนเนี้ยก็จะลดการสั่นได้เยอะรวมไปถึง EB Boost Cap ด้วยนะซึ่งถามว่า Servo Filter เหมาะไหมก็เหมาะครับมันจะคล้ายๆกับ 800 Pro ที่มันเพิ่ม copper เข้าไปตรงนั้นอะเราเห็นเลยชัดเจนว่ามันเพิ่มในส่วนของการดาดแล้วก็เพิ่มในเรื่องของการสปริงตัวไวๆแถวๆที่จอยนะครับอันนี้ก็เพิ่ม servo filter เข้าไปผมคิดว่ามันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันไม่ทำให้หน้าไม้สั่นแล้วก็จะเน้นในเรื่องของการ control แล้วก็ในเรื่องของ energy transfer ไปทางนั้นเลยนะครับผมคิดว่าตัว Nanoflare 700 ก็น่าจะทำได้ดีเหมือนตัว 800 นะ Servo Filter เนี่ยหน้าที่ไงคือถ้าให้คิดจินตนาการตามเนี่ยก็ง่ายๆนะเหมือนเอาอะไรเหนียวๆไปคั่นอะไรแข็งๆอ่ะเวลาเราจะบิดมันหรือว่าเคาะมันให้มันสั่นจะยากนะครับเหมือนคุณเอาแผ่นพลาสติกไปวางไว้ระหว่างแผ่นไม้2ชิ้นอย่างเงี้ยคุณจะเคาะให้ไม้นั้นสั่นอ่ะมันก็จะยากเพราะว่าตัวพลาสติกที่มันอยู่ตรงกลางอ่ะมันเหนียวไงมันก็ไม่ได้สั่นไปด้วยถูกป่ะพอมันไม่สั่นปุ๊บชั้นแรกชั้นบนเนี่ยคุณอาจจะขยับนิดหน่อยแต่พอชั้นล่างเนี่ยการสั่นก็คือมันก็จะสั่นไปมาถูกไหมมันอาจจะสั่นแค่ทีเดียวก็ได้นะครับซึ่งถามว่ามันอาจจะมีข้อเสียไหมก็อาจจะมีคือมันอาจจะงอได้ค่อนข้างยากขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่า servo filter ที่เคยเห็นในพวกไม้เทนนิสหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ได้ผลดีนะพอมาใส่ในไม้แบดผมคิดว่าก็น่าจะได้ผลกันแล้วก็ช่วยในเรื่องของความแข็งแรงไปด้วยนิดหน่อยด้วยนะครับก็ถือว่าดีโดยรวมอะภาพรวมผมถือว่าดีมากเลยเสริมในทุกๆส่วนเลยทั้งในเรื่องของ frame ที่เป็นไฮไลท์หลักของ Nanoflare นะครับแล้วก็เป็นปัญหาหลักด้วยก็เสริมใน frame มาคล้ายๆ 1000Z ทั้งในเรื่องของความทนในเรื่องของ performance การใช้งานต่างๆดีมากผมให้ขั้นว่าดีมากเลยนะในการเสริมครั้งนี้นะจากตัวสเปคแล้วก็ตัวก้านก็ถือว่าดีมากนะครับจริงๆเนี่ยก้านเนี่ยแทบจะเป็นก้านที่ดีที่สุดของ Yonex เลยมั้งถ้าไม่นับพวก Hyper Slim อย่าง 100ZZ อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าตัวเนี้ยเป็นก้านที่น่าจะออกแบบได้ดีแล้วก็ใช้งานได้ง่ายที่สุดสำหรับ Yonex นะตอนนี้ครับส่วนประกอบอื่นๆก็เหมือนเดิมนะ Wide Profile Frame อะไรก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรต่างจากเดิมส่วนประกอบยิบย่อยภายนอกอะไรเงี้ยดูไม่ต่างจากเดิมครับพวก Sonic Flare System อะไรเงี้ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมภายนอกไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมเลยเรียกว่าสวยงามจากภายในเนาะก็ดีนะครับพวก Swing Weight อะไรต่างๆก็ดูแล้วก็ไม่ได้ใช้งานยากนะสำหรับตัว Pro นะแต่สำหรับตัว Play หรือว่าตัวอื่นเท่าที่เห็นมาเนี่ยน่าจะทิ้งน้ำหนักหัวครับจะ character คล้ายตัว700ตัวเก่ากันเนาะแล้วก็เท่าที่ดูสเปคอะไรต่างๆมาผมคิดว่าถ้าเทียบกับตัว800แล้วกันถ้าเป็น800เนี่ยผมจะแนะนำตัวเกมขึ้นไปเลยถูกป่ะถ้าเป็นตัว700ผมก็น่าจะแนะนำตัวเกมขึ้นไปเลยนะไม่ใช่ว่าตัว Play มันไม่ดีนะครับแต่ผมว่าตัว Play มันไม่ได้มี character ของตัว Pro อยู่ที่เป็นตัว Pro ของมันอะ700 Pro 800 Pro อะไรเงี้ยสำหรับ800 Pro ตัว Play ก็ไม่ได้มี character ของตัว Pro อยู่ครับคล้ายๆกับไม้ธรรมดาดาดดื่นอันนะถ้าแนะนำไม้รุ่นถูกๆผมคิดว่าตัวเกมขึ้นไปน่าจะโอเคนะสำหรับ700แล้วก็800เลยครับเพราะอย่างน้อยมันยังได้ตี character ของตัว Pro อยู่บ้างนั่นแหละก็ประมาณนี้เนาะผมว่าก็ไม่ได้มีอะไรพูดเยอะเพราะดูจากสเปคแล้วก็ตรงๆนะครับว่าน่าจะไปในทิศทางบวกทำไมผมถึงคิดว่ามันไม่ได้ไปในทิศทางลบเพราะว่าอันดับแรกคือตัวก้านไม่แข็งครับแล้วก็ตัว balance ไม่เยอะคือไม้เนี่ยใช้ง่ายแน่นอนแต่พอมันใช้ง่ายแล้วเนี่ยหนึ่งคือทุกคนใช้ได้มันก็จะเป็นไม้ที่ดีไม้หนึ่งแน่นอนแต่ character อะไรต่างๆมันจะดีกว่า700ไหมหรือจะดีกว่า800 Pro ไหมดีกว่า 1000Z ไหมอันเนี้ยก็ต้องดูนะครับแต่ผมคิดว่าไม้ใช้ง่ายส่วนใหญ่คือมันใช้ได้ไม้ที่เราใช้ได้เต็มที่มันก็จะดีกว่าไม้ที่เราใช้ได้ไม่เต็มที่ถูกป่ะแค่นั้นแหละในมุมมองผมนะผมคิดประมาณนี้แค่นี้เองก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Warm Up EP 3 Nanoflare 700 Pro นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ